พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ศรีไตรรัตน์ สามเณรนันทการเอี่ยมเนตร สามเณรกิตติสันไพศา สามเณรสกันสอนแก้ว สามเณรบัญชารงควุฒิเศษ สามเณรนาวินเพชรไพศาล สามเณรภูมิพิชาวงเมือง พจน์จันทร์ศรีทอง สามเณรณัฐพงษ์ชาบาง สามเณรณัชนนท์พลเยี่ยม สามเณรสุทธิรักษ์จันเรือง สามเณรสืบพงษ์อ่ำกำเนิด สามเณรกิตติศักดิ์ภัทรพานุกุล สามเณรเอกพิษณุสุวรรณ สามเณรเอกพลแจ่มดี สามเณรชายพันหลัง สามเณร อนุชาสิงห์เงิน สามเณรรณกรเกตแก้ว สามเณรพงศธรเดชสูงเนิน สามเณรสุรพงษ์เกิดกลิ่น สามเณรทิติพงษ์รอดพงษ์
ดูแลช่วยเหลือพวกเราตลอดระยะเวลาก็ดี หลวงพ่อก็ดีพระอาจารย์ก็ดีลูกเณรพี่เลี้ยงก็ตาม ตั้งใจว่าตามพระอาจารย์ ตั้งใจว่าตามนะครับรัตนัตเย สัมพัง
อะหัง ขมามิ ทุม
รับถอยหลังไปหนึ่งก้าวหนึ่ง
นั่งพับเพียบ
อันนี้ สึก อันนี้ขอ
มอบวุฒิบัตรแก่สามเณรตามหัวรุ่น 984 ในวันนี้มีความปิติยินดีเช่นกัน ที่ได้เห็นลูก โดยได้รับความเมตตากรุณาได้อบรมสั่งสอนได้ศึกษาขอบพระคุณเจ้าอาวาสวัดสันติวัน ผู้มีพระคุณบิดามารดา คุณจะทำให้บิดามารดาและเพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอ